ฮัลโหล สวัสดีครับ กินนมมันหลับคาปากแล้วโอ้ย แอบ จะกินไม่กิน อิ่มอิ่ม หนูอิ่มแล้วครับคุณพ่อ อาจารย์อาจารย์ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ลูกพ่อ สวัสดีครับ วันนี้30 พฤศจิกาแล้วนะครับ กินนมเสร็จก็เริ่มจะ สบายตัว วันนี้คุณพ่อต้องลาหยุด1 วันเห็นไหม คุณแม่มา ทำอยู่ไฟคุณพ่อไม่มีคนเลี้ยงอะดูเห็นไหม แอบยิ้มด้วย ฮัลโหล จ้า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  ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3มีความสุขจริงๆใส่เสื้อเหลืองมันเนนน้อยเลย พระเอก จะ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  ฮัลโหล หลับแล้ว